สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ ระบบ API BILLING Management นะครับ ตัวจัดการ Billing ที่เกี่ยวกับ User ของ PPPoE ที่ลูกค้าใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ หน้าที่เห็นนี้จะเป็นหน้า Billing นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจัดการของระบบ API เนาะครับ จะเป็นหน้าที่เป็นแอดมินนะครับ ซึ่งรายการลูกค้านะครับที่จะใช้บริการเนี่ยจะมีบริการเกี่ยวกับ SLip E-Service มาร่วมด้วยนะครับ จะมีหน้าบริการให้สำหรับลูกค้าเนี่ยเข้ามาชำระค่าบริการได้โดยเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ โดยการใช้สลิปเงินที่โอนจากบัญชีธนาคารนะครับ แนบสลิปผ่านระบบ SLip E-Service นะครับ เพื่อให้ลูกค้าชำระค่าบริการนะครับ ในเวลานี้เราจะใช้ของคุณนวลละไมนะครับ ในการเข้าทดสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสลูกค้านะครับ เนาะแล้วก็ผมจำลองผ่านมือถือนะครับ ครับฝั่งนี้จะเป็นมือถือนะครับ ที่ผมจำลองเนาะ ครับผมเพื่อจะใช้ test นะครับ ในระหว่างว่าเราชำระเงินแล้วยังไงนะครับ ประมาณไหนนะครับ โอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บสำหรับ SLip E-Service นะครับ ที่เอาไว้อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเข้าไปชำระค่าบริการนะครับ อันนี้ก็จะมาสาธิตกันเลยนะครับ แล้วก็เข้าข้อมูลของลูกค้าที่เป็น ของคุณนวลละไมนะครับ เอารหัสลูกค้าเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น ชุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 400 เอ้ย 0042023 4513 ครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะเจอข้อมูลของคุณนวลละไมเนาะครับ ก็จะมีค่าค้างชำระค่าบริการ 250 บาทนะครับ ก็คือเมนูด้านล่างนะครับ ก็สามารถคลิกเพื่อตรวจสอบ ค่าใช้บริการ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งว่ารหัสลูกค้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นประวัติการชำระเงินนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ ในนี้จะมีค้างชำระอยู่1บิลนะครับ ผมจะลอง add เป็นค่าใช้บริการที่มี ลูกค้ารายเนี้ยเป็น2บิลนะครับ ผมจะ add จากของคุณนวลละไมนะครับ ก็คือผมจะเอา รหัส ลูกค้าเนี่ยนะครับ มาเพิ่ม billing นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจัดการ billing นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้ตรงนี้นะครับ search นะครับ search แล้วก็กด enter เพื่อดูบิลนะครับ ก็เอารายการลูกค้ารายนี้แหละนะครับ มา add บิลนะครับ ก็จะเป็นการเปิดบิลสำหรับเดือน 11 นะครับ ผมจะทำให้มันมียอดค้างชำระอีกเบอร์หนึ่งครับเนาะก็จะทำเป็นลูกค้าค้างชำระนะครับ แล้วก็ add save billing ครับ โอเค billing ก็จะถูก add ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือของคุณนวลละไมก็จะมียอดเข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็เราก็สามารถคลิก เพื่อดูรายละเอียด อันนี้จะเป็นยอดทั้ง 2 บิล และทีนี้เรากลับมาดูที่มือถือเรานะครับ ว่าของคุณนวลละไมเนี่ยมียอดค้างชำระ2บิลใช่ไหมครับ บิลที่ 2 ก็ขึ้นมาแล้วเป็นของเดือน 11 นะครับ ซึ่งยอดรวมก็จะเป็น 500 บาทนะครับ ครับ ก็คือในกรณีถ้าลูกค้าต้องการชำระค่าบริการเนาะอย่างสมมุติว่าต้องการชำระของเดือน 10 ก่อนนะครับ ก็เอาเดือน 11 เนี่ยออกนะครับ ก็ให้มันเหลือแค่เห็นไหมครับ ถ้าเราเลือกออกนะมันจะเป็นสีเศร้าๆนะครับ สีเทาๆก็คือไม่ได้เลือกนะครับ ถ้าเราเลือกก็จะกลายเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าต้องการชำระบิลเดียวก็เลือกบิลเดียวนะครับ เลือกบิลนี้นะครับ แล้วก็กดชำระอย่างนี้นะครับ ครับผมก็มันก็จะแสดงรายละเอียดประมาณนี้ครับ แล้วก็ลูกค้าก็สแกน QR code หรือว่าโอน แล้วก็ได้สลิปมา แล้วก็มาแนบสลิปในหน้านี้นะครับ หรือในกรณีถ้าต้องการ 2 บิลนะครับ ก็คลิกเลือก 2 บิล แล้วก็ยืนยันชำระเงิน ระบบก็จะ gen เป็นQR code ราคา 500 บาทนะครับ คือ 2 บิลก็จะแจ้งว่ามีบิลเดือนไหนกับเดือนไหนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรายละเอียดแจ้งของรอบบิลนะครับ ก็ ในที่นี้เราก็สามารถดาวน์โหลดนะครับ QR code ลงเครื่องเนาะ อันนี้คือจะ test ในการชำระค่าบริการ 2 บิลนะครับ โอเค เมื่อเราดาวน์โหลดสลิป QR code ลงเครื่องแล้ว เราก็มาทำการโอนเงินเพื่อชำระค่าบริการนะครับ ครับผมก็ใช้สแกน QR code เลยนะครับ ครับผมก็ เลือกเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะแจ้งยอดพร้อมเพย์แล้วก็ ค่าใช้บริการ 500 บาทนะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ เลขพร้อมเพย์ตรงไหมนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ก็ตรวจสอบนะครับ กับค่าบริการของเว็บเราว่ามันตรงกับเว็บไหมนะครับ ก็คือในหน้านี้ที่เห็นในหน้าจอมือถือมันจะดำเพราะว่าธนาคาร ไม่อนุญาตให้แคปหน้าจอหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ ผมจะรีบโอนนะครับผมก็จะทำการโอน ครับผม ทำการโอนเงิน 500 แล้วนะครับ อันนี้คือโอนแบบสดๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเงินเข้ามาในธนาคารกสิกรไทยนะครับ เพราะว่าโอนในบัญชีของผมผมใช้ของผม test เนาะครับ แต่คือถ้าเป็นของลูกค้าก็คือบัญชีของลูกค้านะครับ โอนเข้ามาบัญชีของเรา นี้เราก็วาร์ปมาที่หน้าเว็บนะครับ แล้วเราก็แนบสลิปครับ ก็คือสลิปที่เราโอนเมื่อสักครู่นี้ครับเนาะน่าจะเป็นสลิปนี้นะครับ ครับ ถ้าดูไม่ละเอียดก็ ครับผมก็ กดแนบสลิปเลยครับ ครับมันก็จะแจ้งว่า ชำระเงินสำเร็จเมื่อ ทำการตรวจสอบสลิปแล้วถูกต้องแล้วก็มีการตรวจสอบนะครับว่าบัญชีตรงชื่อบัญชีตรงแล้วก็ ชำระเงินถูกต้องยอดเงินตรงนะครับกับที่แจ้งว่าจะชำระนะครับมันก็จะสามารถชำระค่าบริการได้นะครับก็คือเสร็จเรียบร้อยครับอันนี้คือจ่ายบิลเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นว่า ไม่มียอดค้างชำระแล้วนะครับเห็นไหมครับก็จะไม่มียอดค้างชำระ นะครับ ก็มาดูที่ประวัติการชำระเงินครับ ในประวัติการชำระเงินนะครับก็จะขึ้นว่าเราจ่ายบิลไหนไปบ้างครับก็จะประมาณนี้ในออเดอร์ของอะไรนะของรายการในนี้ครับเห็นไหมครับก็จะมีรายการขึ้นมาให้นะครับประมาณนี้ครับจ่ายเวลาไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูนะครับในส่วนของตรง หน้า billing เรานะครับครับ ก็คือ หน้า billing เราตอนนี้มันขึ้นสถานะของคุณนวลละไมคำคมเนี่ยคือเดิมทีเนี่ยมันเป็นค้างชำระใช่ไหมครับ ก็คือหน้าสถานะเนี่ยเราไม่ได้เป็น refresh อัตโนมัติเราก็กดนะครับเพื่อเรียกดูข้อมูลสถานะล่าสุดนะครับก็จะขึ้นคำว่าเห็นไหมครับจ่ายเงินแล้วนะครับซึ่งเราก็กดดูรายละเอียดของเขาตรงนี้ก็ได้ครับนะครับเขาก็จะขึ้นว่า ดำเนินการโดยผ่านเว็บ SLip E-Service นะครับโดยใครนะครับแล้วก็จากธนาคารไหนแล้วก็เข้าบัญชีธนาคารของใครที่รับชำระเงินนะเนาะก็จะเป็นของเรานะครับก็จะบอกประมาณนี้ก็ชำระเงินแล้วครับประมาณนี้ ครับผม รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับเนาะ บิลนี้ก็เหมือนกันครับบิลที่เรา create ล่าสุดเพราะว่าลูกค้าเขาจ่ายไป2บิลใช่ไหมครับก็จะถูกชำระโดยเลขที่ reference transfer หรือว่าเลขที่การทำรายการเนี่ยจะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่าลูกค้าชำระมา2ยอดเนาะครับ ก็เราก็สามารถเข้ามาดูที่ของคุณนวลละไมเนาะครับผมนวลละไมนะครับ ครับผม เข้ามาที่ระบบสมาชิกครับ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นระบบสมาชิกก็คือลูกค้านั่นแหละที่เป็นของคุณนวลละไมเนาะครับก็กดคลิกเพื่อดูรายละเอียดนะครับในตรง billing มันก็จะขึ้นว่ามี billing ทั้งหมดเท่าไหร่ของคนนี้เนาะเมื่อสักครู่นี้เรา add ของเดือน 11 เข้าไปก็จะมียอดเนี่ยครับที่เราจ่ายแล้วแต่มันคือสถานะว่าจ่ายแล้วทั้งหมดนะครับเราก็มาดูที่ SLip E-Service ครับที่ลูกค้าจ่ายไปเมื่อสักครู่เนาะเห็นไหมครับ ก็จะเป็นการชำระเงินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับเนาะ500 บาทก็คือเป็นการเก็บข้อมูลในการชำระเงินโดยที่เลขที่รายการแล้วก็เลขที่อ้างอิงของระบบแล้วก็เลขที่ การทำรายการของธนาคารนะครับแต่ธนาคารจะออกเลขที่ reference ไม่เหมือนกันนะครับซึ่งก็เก็บข้อมูลไว้ตรวจสอบนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับก็คลิกดูได้เลยนะครับคลิกดูนะครับมันก็จะแจ้งว่า รายการก็เหมือนจากที่หน้าให้บริการของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเนี่ยครับก็คล้ายๆกันนะครับเนาะครับเนี่ยครับก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าก็คืออันนี้หน้าที่อยู่ในมือถือเนี่ยจะเป็นหน้าสำหรับลูกค้าไว้ตรวจสอบแล้วก็ดูเนาะแล้วส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นสำหรับ <laughs> ผู้ดูแลระบบนะครับดูเนาะครับรายละเอียดนะครับก็จะมีประมาณนี้อย่างเช่นเขาชำระเนี่ยบิลมาอะไรมาบ้างนะครับก็จะบอกว่าในรายการเนี้ยเขาชำระมา2บิลนะรวมเป็นยอด500 บาทก็คือมี reference ก็คือรหัส reference 2ที่เขาจ่ายบิลไปครับก็จะรายละเอียดครับประมาณนี้ครับ เนาะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคเนาะ หากสนใจบริการหรือว่า จะ เช่าบริการหรือว่าซื้อบริการนะครับตัวระบบเนี่ยก็สามารถ ติดต่อทักสอบถามเข้ามาได้นะครับเนาะ ก็คือจะลงรายละเอียดไว้ที่หน้าหัวโพสต์ของ คลิปนะครับเนาะ ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ